Hey, brother, do you still believe in one another?
กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับ เอส เค เค ที วี แล้วนะครับผม วันนี้จะมาสอนตีบวก ห้า นะครับ สไตล์แบบชิวๆครับ ไม่ต้องใช้แต้มครับ นี่ครับ หลอกมาหนึ่งทีครับ แล้วก็รอสาม ชนสามทีครับ หนึ่ง สอง สาม ไป เย้วนี่ไงครับ เรียบร้อย สามทีครับ สุดชนสามทีครับ อีกตัวครับ นี่ครับ สูตรตีบวกห้าครับ ชิวๆ หลอกมันครับ หลอกมัน คุณหลอกดาวครับ จากนั้น ครับ หนึ่ง สอง แล้วก็สามครับ ไป นั่นไง นั่นไง โอ้โห สูตรผม ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ได้นะครับผม บ๊ายบายครับ